สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตลูกกบที่ผมปล่อยไว้1สัปดาห์นะครับ กับการที่ผมให้อาหารและสภาพพื้นที่การเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะครับผม ในส่วนของสภาพพื้นที่นั้นต้นข้าวเมล็ดพันธุ์ผมหว่านไว้ก็เริ่มขึ้นนะครับ พืชพันธุ์ที่ผมหว่านไว้ก็เริ่มงอกขึ้นมาทำแบบให้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับผม ส่วนกบก็ตอนนี้ผมให้อาหารนะครับ ก็กินอาหารกันดีครับ กบก็ดูสดชื่นดีครับ ก็มีตายไปบ้างครับ ในส่วนที่ตายก็คือมันนอกน้ำนะครับผม นอกน้ำเนื่องจากฝนตกนะครับ ก็มีกัดกันตายบ้าง ขาขาดตายบ้างครับนี่ครับ ในส่วนนี้ผมก็ให้อาหารก็กบก็โตขึ้นมากว่าเดิมนะครับ ตัวนี่ครับ กบก็จะรออยู่ ผมก็ได้เอาผักบุ้งอะไรมาใส่ไว้ ส่วนการกินอาหารก็กินดีมากนะครับผม กบก็ดูไม่ป่วยไม่อะไรนะครับผม ดูสดชื่นนะครับ กินอาหารกันยามเช้าๆนะครับผม นี่ครับ แล้วผมจะให้ดูบรรยากาศในบ่อนะครับผม ที่ผมเอาลูกกบมาปล่อยไว้ครับผม นี่ครับผม ดูกบก็มีความสดชื่นมีมันมากขึ้นครับดูนะครับ นี่ครับ ตัวก็ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมนี่ครับดูครับ ลงไปกินอาหารกันสนุกสนาน บางตัวก็หลบอยู่ตามต้นจอกแหน่ บางตัวก็เกาะอยู่ตามต้นผักบุ้ง บางตัวก็ขึ้นอยู่บนแผ่นไม้นะครับ คอยดูไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยได้1สัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะปล่อยซื้อมาตัวละ1บาท50 ตังค์ครับ ดูกบโตเร็วดีมากครับผม ขนาดใหญ่ขึ้นมาตามลำดับนะครับ ดูสดชื่น น้ำผมเพิ่งเปลี่ยนไปให้1รอบเมื่อวานนี้นะครับผม ในส่วนของน้ำผมก็เพิ่งเปลี่ยนไป อันนี้ผมก็จะให้มาดูว่ากบกินอาหารกันดีไหม สดชื่นดีไหม สภาพบ่อก็เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยครับผม ให้มันได้เลียนแบบให้ได้ธรรมชาติมากที่สุดครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้อาหารผมก็ให้อาหารปลาดุกเล็กนะครับผมเพราะว่า นะครับกบก็รออยู่ตามป่าผักบุ้งก็มีครับ นี่ครับอยู่บนสะพาน อยู่บนไม้ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศการเป็นอยู่ของกบนะครับผม ถ้าผมลุกขึ้นยืนพอดีเดี๋ยวกบมันจะตกใจกระโดด นี่ผมก็เลยนั่งถ่ายให้ดู นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆถ่ายไปให้ดูนะครับ ตัวกบก็สดชื่นแข็งแรงใหญ่ กว่าเดิมครับ นี่ครับ ในป่าในนี้ก็มีอยู่นะครับผมนี่ครับ มีทั่วบ่อนะครับผม เราจึงทำให้มันเป็นแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเกษตรบ้านนอกไปด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวสัปดาห์อีกหนึ่งสัปดาห์ผมจะมาอัปเดตต่ออีกนะครับผมขอบคุณครับ